ครับสวัสดีครับผมธนเนวงศานะครับอดีตก็ทํางานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10ปีปัจจุบันนี้ลาออกนะครับเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจเน็ตเวิร์กประมาณ20ปีถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมผมถึงเข้ามาทําธุรกิจเจเนสนะครับเพราะว่าเจเนสไม่ใช่มีสินค้าดีอย่างเดียวไม่ใช่มีแผนกรตลาดดีอย่างเดียวจังหวะเวลาทำวิ่ย่างดีด้วยนะครับแล้วแผนกรตลาดของ บริษัทจเนตนะครับเป็นแผนที่ทําง่ายได้มากได้เร็วจริงๆนะครับผมเองเข้ามาท,ทําธุรกิจนี้เดือนแรกเนี่ยผมมีรายได้เดือนแรกเนี่ยล้านห้าหมื่นสามเดือนแรกผมได้คอมมิชชั่นทั้งหมด5้าล้านผมทํามาหนึ่งปีรายได้รวมทั้งหมดสิบดล้านนะระบบการตลาดนะเป็นอย่างไรนะครับก็คือการเริ่มต้นนะครับทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยมีอยู่5้าแบบ นะแบบที่หนึ่งนะก็คือเป็นแบบ Member รนะ์แบบนี้ลงทุนเท่ากับ2,125บาทนทะท่านจะได้สินค้านะท่านจะได้ประกันนะครับเป็นประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง1,50,000การสมัครทุกแบบเนี่ยจะมีประกันให้ทุกแบบนะครับ,รบแบบที่สองเขาเรียกเป็นแบบเบสิะแบบเบสิ c เนี่ย8,325าบาทท่านจะได้125 CV นะครับท่านก็จะได้สินค้าไปนะครับแบบที่3ามเขาเรียกว่าเป็นแบบออสุทพีมนะฮะแบบสุพิมสองหมื่นสีบาทได้300 CV นะแบบที่4นะเป็นแบบจัมโบ้นะบแบบนี้นะฮะคนนิยมมากที่สุดนะฮะก็คือแบบจัมโบ้แบบจัมโบ้3 5มหมนะครับได้400 CV นะครับ แบบที่5้าก็เลยเป็นแบบ a m b a s s a อร์นะครับแบบนี้ลงทุนเท่ากับ44,566บาทนะได้500 CV นะครับการสมัครเป็นสมาชิกนะผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านจะเป็นผู้บริโภคนะไม่คิดทำธุรกิจนะครับที่ดีที่สุดก็คือสมัครเป็นสมาชิกแบบเบสิกนะเอาแบบเบสิกแต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าจะทำเป็นธุรกิจนะทำเอาจริงเอาจังนะก็ขอแนะนำว่า สมัครเป็นสมาชิกแบบ ambassador ดีที่สุดเพราะว่าอะไรครับเพราะแบบ ambassador เนี่ยท่านจะได้ matching ลึก3ชั้นนะครับนาน6เดือนนะ matching ลึก3ชั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านจะได้ m a t ชิ i n g แบบนี้เนี่ยท่านต้องเป็นตำแหน่งซ u p p l ซึ่งจะใช้เวลาบางคน3เดือน4เดือน5เดือนถึงจะเป็นซ u p p l แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นสมาชิกแบบ ambassador เนี่ยนะท่านได้ขึ้นตำแหน่งซ u p p l เลยนะครับ แล้วก็ได้ m a t c h i n ลึก3ชั้นนาน6เดือนเลยนะครับท่านลองลองเลอกดูนะครับทีนี้ผลประโยชน์นะครผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยมาทั้งหมด7ข้อ7ทางนะครับทางที่1คือเกิดจากการขายนะครับทางที่2เกิดจาก Fast Start เป็นค่าการตลาดนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบขายก็ไปแนะนำนะไปแนะนําคนที่แนะนําสมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าราคาเท่ากับเราเราจะได้ Fast Start Fast Start ก็มีตั้งแต่ 350บาทจนถึง8,750บาทนะครับครับส่วนไรายได้จาทางที่3เาเรียกว่าไรายได้จากไซเคิลนะครับไรายได้จากไซเคิลไซเคิลก็คือตัวท่านอยู่ตรงนี้นะครับท่านมีซ้ายขวานะถ้ามีซ้าย3 0 0คะแนนขวา600คะแนนหรือขวา600คะแนนซ้าย3 0 0คะแนนเท่ากับ1ลรอบ1ไซเคิลนะครับไซเคิลจะได้35เหรียญหรือ50เหรียญอยู่ที่ว่าเราเนี่ยรักษายอดแบบไหน ถ้าเรารักษายอดแบบ30 CV เราจะได้35เหรียญถ้าเรารักษายอดแบบ180คะแนนนะครับเราจะได้ไซเคิลรอบละ50เหรียญน,นะครับถ้าได้รอบละ50เหรียญเนี่ยนะครับท่านจะได้ไซเคิลสูงสุดเดือนหนึ่งถึง4.2ล้านท่านสร้างเพียง2ส,สายงานนะครับสูงสุดอยู่ที่4.2ล้านนะครับครับส่วนรายได้ข้อที่4นะฮะเขาเรียกว่า matching นะครับ แมทชิ่งท่านจะได้ลึกถึงเจ็ดชั้นนะครับโตสายเดียวเนี่ยนะครับโตสายเดียวท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้ถึงแปดแสนต่อเดือนนะครับถ้าท่านจะได้แมทชิ่งชั้นลูกนะท่านต้องเป็นตำแหน่งเจดนะฮะตำแหน่งเจดก็คือมีสายสามเอ่อข้างหนึ่งสามคนอีกข้างหนึ่งห้าคนนะท่านก็เป็นเจดนะะแล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจดแล้วท่านจะได้แมทชิ่งชั้นลูกตลอดไปนะครับครับส่วน เออ่แมทชิ่งชั้นที่สองสิบห้าเปอร์เซ็นชั้นที่สามสิบเปอร์เซ็นชั้นที่สี่นะถึงชั้นที่เจ็ดอ่ะชั้นละห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมีเงื่อนไขยอย่างไรนะครับเนี่ยท่านก็ดูตามนี้นะครับครับส่วนเออ่ผลประโยชน์ข้อที่ห้าก็คือวันทามโบนัสนะครับวันทามโบนัสท่านจะได้วันทามโบนัสเป็นรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียวตั้งแต่เจ็ดหมื่นนะเริ่มต้นจากเจ็ดหมื่นจนถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ ส่วนผลประโยชน์ข้อที่6ก็คือ3%จากยอดขายทั่วโลกนะครับท่านที่จะได้ก็คือต้องมีตำแหน่ง Diamond and up นะเหมือนกับท่านมีเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะครับครับผลประโยชน์ข้อที่7ก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับท่านจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศฟรีกับเจอเน็ตอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับอันนี้คือคือผลประโยชน์7ข้อที่ท่านจะได้รับก็คือขายปีกฟาสต์สตาร์สไซเคิลแมทชิ 3%ยอดขายทั่วโลกแล้วก็ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะ,ะท่านลองลองวิเคราะห์แล้วเปรียบเทียบ,ด,นะบดูนะครับส่วนใหญ่แผงกรตลาดนะครับที่ผ่านผ่านมานะครับหลายท่านคงมีประสบการณ์ท่านเห็นว่าแผงกรตลาดบางบริษัทนะครับจะจ่ายจ่ายวิกซองนะครับซ้ายขวาเนี่ยส่วนบางบริษัทก็จ่ายแสนสองนะรสร้างสงสยัยบางบริษัทจ่ายเจ็ดแสนเก้าบางบริษัทจ่ายแปดแสนนะครับ บางวันัดจ่าย9แสนนะแต่ที่เจอเน็ตนะครับท่านสร้างสองสายนะครับวิกซองนะฮจ่ายสูงสุดอยู่ที่4.2ล้านนะครับ4.2ล้านต่อเดือนเพียงศูนย์ธุรกิจเดียวเพราะฉะนั้นเป็นแผนที่พัฒนานะครับเป็นแผนที่ใหม่ล่าสุดของโลกนะครับเป็นแผนที่สร้างไรายได้สร้างผู้ประสบความสำเร็จ นะครับเกิดขึ้นมากมายนะผมทำธุรกิจนี้มา1ปีนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเบร์ตัดจคอมมิชชั่นนะภายใต้องค์กรผมไปไม่น้อยกว่า130ล้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะโอกาสนะมาหาท่านนะแต่โอกาสนี้จะผ่านไปหรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอ้ติมถ้าไม่รีบกินมาละลายสุกใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์เขาบอกหลงทางเสียเวลา ถ้าหลงไปแถวรัตนาาให้รีบมาที่ i m p e r i a l b i g C ด่วนขอให้ประสบคสวามสำเร็จโชคดีสวัสดีครับ